สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะทุกคนแม่โทมัส มาชวนเพื่อนๆทุกคนกินผลไม้กับแม่โทมัสนะ ผลไม้เพื่อสุขภาพเนี่ย นะ โรสเบอร์รี่ แล้วก็ ลูกเชอรี่ แล้วก็ลูก เนี่ยค่ะโยฮันเนเบีย และอันนี้คือจะเป็นลูกท้อหรือเปล่าไม่รู้นะ ผลไม้ เก็บมานิดหน่อยนะต้นเล็กๆที่สวนหลังบ้านนะแล้วก็อันนี้ซื้อมานะทุกคน อันนี้คือเรียกบลูเบอรี่ใช่ไหม หรือว่าบลูเบอรี่ บลูเบอรี่แม่โทมัสก็คิดว่าประมาณนี้นะ ซื้อมานะ เอามาปั่นใส่นม แล้วก็กินเพื่อสุขภาพเนี่ยนะแม่โทมัสก็จะกินแล้วก็ ชาสมุนไพรนะทุกคนนะ ช่วงนี้ เพื่อสุขภาพนะทุกคน โรสเบอร์รี่ มันก็จะ ปกติต้องกินเป็นอาหารเช้านะทุกคน แต่แม่โทมัสมากินเล่นๆอาหารเช้ากินกับโยเกิร์ต เนี่ย นะที่เยอรมันช่วงนี้ก็จะมีผลไม้พวกนี้นะทุกคนให้กิน ให้ซื้อกินอ่ะ ราคาก็จะถูกหน่อยช่วงเนี้ย มันเป็นฤดูกาลผลไม้นะทุกคน ลูกเชอรี่ อันนี้คือวิตามินมากนะทุกคน อันนี้ก็วิตามินมาก อันนี้ต้านมะเร็งนะคะ วิตามิน ที่สุดเลย มันเป็นถังนะทุกคน เป็นถังเลย แต่ไม่รู้ว่าถังหนึ่งราคาเท่าไหร่นะแม่โทมัสไม่ซื้อป๋าออกไปซื้อนะตลาดไปเดินตลาดนัดนะป๋าแม่โทมัสอยู่บ้าน ซักผ้าทำงานบ้าน โยฮันในเบียร์ รสชาติเปรี้ยวนะทุกคน แต่วิตามินเขาดีมาก พริกเกลือนะทุกคน กินนะ คลิปนี้ แม่โทมัส ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ชวนเพื่อนๆมากินผลไม้กับแม่โทมัสผลไม้ฤดูร้อนของเยอรมันนะ หนึ่งปีเราจะได้กินหนึ่งครั้งนะสดๆถ้าเป็นหน้าหนาวหน้าหิมะเราก็จะซื้อจากช่องเย็นนะช่องแช่ช่องฟิตเย็นนะมากิน นะแล้วลูกนี้ก็ แม่โทมัสก็จะลองชิมนะ ฉ่ำมาทุกคนน้ำฉ่ำมากเลย เพื่อสุขภาพจริงๆอ่ะ อร่อย อร่อยเวอร์เลยค่ะทุกคนเนาะ แม่โทมัสก็ ไม่มีอะไรมากนะคะคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆทุกคน ฝากดูฝากชม กดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แม่โทมัสด้วยนะคะกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ กดแล้วกดอีก คือให้กระดิ่งมันสีดำนะคะ คือแจ้งเตือนทุกอย่างนะเพื่อเราจะไม่ได้พลาดวิดีโอ ของแม่โทมัสและเราก็จะไม่ได้เด้ง จากกันนะทุกคน ถ้าเรากดกระดิ่ง ไม่สั่นนะ ไม่สั่นไม่อะไรอะ่ะ หลังคาเราก็จะปลิวได้นะทุกคนแม่โทมัสจะบอกเทคนิคอะสังเกตดูนะคะถ้าเรากดทั้งสองฝ่ายเราต้องกดแบบกระดิ่งแจ้งเตือน แจ้งเตือนทุกอย่างนะทุกคน เนี่ยคือหลังคาเราไม่ปลิวแน่นอนอันนี้รู้เทคนิคแล้วนะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้แม่โทมัสด้วยนะคะ ที่ช่อง Phannee แม่โทมัส Family ค่ะเจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าของแม่โทมัสนะคะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะทุกคน Auf Wiedersehen Ciao.